สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องคติอุดมนิทานไทยนะคะ ก่อนอื่นไปดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือหนึ่งอธิบายความเป็นมา ประเภทและองค์ประกอบของนิทานชาดกสองสรุปเนื้อหานิทานชาดกได้นะคะ ทีนี้ครูก็มีตัวอย่างนิทานชาดกนะคะมาให้นักเรียนได้รับชมกันก็คือนิทานชาดกเรื่อง นกหัวดื้อนะคะ หรือสกุณาชาดกนั่นเองนะคะ ชาดกว่าด้วยการเป็นคนหัวดื้อนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะ
สกุณาชาดก ชาดกว่าด้วยที่พึ่งให้โทษ ในกาลก่อนพระภิกษุเมื่อออกบวชแล้วต่างก็มีวิธีในการแสวงธรรมต่างกันออกไป บางก็ศึกษาพระธรรมในพระอาราม บางก็ออกไปปฏิบัติธรรมในป่า ดังเช่นภิกษุบวชใหม่รูปนี้เช่นกัน เมื่อเข้าฤดูแล้ง ป่าที่เคยชุ่มชื่นก็แห้งแล้งร้อนระอุ เมื่อกิ่งไม้ใบไม้เสียดสีกันมากๆ ก็เกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้ลามมาถึงบรรณศาลาของภิกษุ
แย่แล้วบรรณศาลาของเราถูกไฟไหม้คราวนี้จะทำอย่างไรดีล่ะ
เมื่อไฟมอดลง บรรณศาลาของภิกษุก็เหลือแต่ซากเถ้าถ่าน ภิกษุจนปัญญาที่จะสร้างศาลาใหม่ได้ จึงออกจากป่าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เราคนเดียวก็คงจะสร้างศาลาไม่ไหว คงต้องให้ชาวบ้านมาช่วย ไม่มีศาลาไว้คอยให้ร่มเงา คงจะไม่สามารถเจริญกรรมฐานได้
ภิกษุเดินทางออกมาจากป่าใหญ่มาสู่หมู่บ้านเล็กๆ หวังจะให้ชาวบ้านช่วยกันสร้างบรรณศาลาใหม่ให้ แต่แล้วก็ไม่เป็นดังที่คาดไว้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านต้องรีบเร่งทำงานเพื่อให้ทันหว่านพืชในไร่นาให้เสร็จทันฤดูกาล
โยม ศาลาของอาตมาในป่าถูกไฟไหม้ รบกวนโยมทั้งหลายช่วยสร้างศาลาใหม่ให้อาตมาได้หรือเปล่า
พวกผมต้องขอโทษท่านด้วย ช่วงเนี้ยพวกกระผมต้องรีบระบายน้ำเข้านา หากช้าไปมันจะไม่ทันนะดิ
ใช่ใช่ใช่พวกผมอะต้องรีบทำนะ คงไปช่วยสร้างศาลาให้ท่านไม่ได้หรอก
เวลาล่วงเลยไป ภิกษุนั้นต้องอยู่กลางแจ้งตลอดสามเดือน จึงไม่อาจเจริญกรรมฐานได้ จึงไปเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ แม้สัตว์เดรัจฉานยังรู้ที่อันสมควรอยู่สบาย หรืออยู่ไม่สบาย ไฉนเธอจึงไม่รู้เล่า แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องสกุณาชาดกให้เหล่าภิกษุได้ฟังกัน อดีตกาลนานมาแล้ว ในป่าใหญ่มีพญานกอาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พญานกคอยเฝ้าดูแลนกตัวอื่นๆให้รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เมื่อเข้าฤดูแล้ง กิ่งไม้ใบไม้ก็แห้งร่วงโรยลงสู่พื้นบ้าง ส่วนกิ่งไม้ที่ยังอยู่บนต้น เมื่อถูกลมพัดเสียดสีไปมา ก็เกิดเป็นควันไฟขึ้น พญานกเห็นดังนั้นก็คาดการณ์ว่าคงเกิดอัคคีภัยขึ้นได้สักวัน ฝูงนกที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่นี้คงไม่ปลอดภัย
เฮ้ยกิ่งไม้เสียดสีกันอยู่อย่างเนี้ยคงต้องเกิดไฟขึ้นแน่ๆ และถ้าไฟนั้นลุกลามไปติดใบไม้แห้ง ไฟก็คงจะลุกไหม้ต้นไม้ใหญ่อันเป็นที่อยู่ของเราและบริวารแน่ๆเลย เฮ้ย
เมื่อเห็นว่าจะเกิดอันตรายขึ้น พญานกจึงบอกกับฝูงนกให้อพยพหนีไปอยู่ที่อื่น
นกทั้งหลาย บัดนี้ภัยอันตรายจะเกิดแก่พวกเราแล้ว ป่านี้เริ่มแห้งแล้ง กิ่งไม้เสียดสีกันจนเกิดเป็นควัน สักวันคงต้องเกิดไฟไหม้ขึ้นแน่ๆ ฝูงนกทั้งหลายจงพากันอพยพหนีไปอยู่ในที่ต่างๆเถิด
ฝูงนกบริวารเมื่อได้ยินพญานกตักเตือนก็มีความคิดออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมีปัญญาก็เชื่อตามคำเตือนของนกใหญ่ อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีปัญญาก็มัวห่วงอาลัยในที่เดิม
น่ากลัวจังเลย เรารีบไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะพี่
ได้จ้า พี่ต้องหาที่ไกลจากต้นไม้ใหญ่นี้สักหน่อยนะ เอาที่ชุ่มชื้นหน่อยไหมจ้าน้องกับลูกๆจะได้อยู่เย็นสบาย
ชะนกพวกนี้ทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้ จะไปหาที่อยู่ใหม่ให้เหนื่อยทำไม ต้นไม้ใหญ่เนี่ยดีจะตาย ร่มเงาก็เยอะหนอนก็แยะ
ใช่ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ แค่มีควันนิดๆหน่อยๆอะไม่เห็นต้องรีบย้ายบ้านเลย รอเกิดไฟขึ้นมาก่อนค่อยบินหนีก็ไม่สาย
พญานกเห็นว่ามีนกที่ไม่อยากย้ายรังจึงออกปากเตือนด้วยความเป็นห่วง
ฝูงนกทั้งหลาย บัดนี้ต้นไม้นั้นจะเกิดเป็นไฟขึ้นแล้ว ภัยเกิดแก่ที่พึ่งที่อาศัยของเราแล้ว
ชะพญานกนี่ก็กระไร พอเห็นน้ำเพียงหยดเดียว ก็เพ้อไปว่าจะมีจะเข้เสียแล้ว ควันนิดๆหน่อยๆ จะเกิดเป็นไฟได้อย่างไร ไร้สาระใครอยากย้ายก็ย้ายเถอะ เราอะจะอยู่ที่นี่
ฝูงนกที่มีปัญญากระทำตามคำเตือนของพญานกพากันบินตามพญานกเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่ส่วนฝูงนกที่ไม่มีปัญญาไม่เชื่อฟังคำแนะนำของพญานกยังพากันอาศัยอยู่ในต้นไม้นั้นดังเดิม
นี่น่ะ พวกเราเวลาไฟติดลุกไหม้มาถึง พวกเราก็ค่อยบินหนีเอาก็ได้ ตอนเนี้ยพวกเราอยู่ที่นี่กันต่อเถอะ
ดีจัง ไม่ต้องย้ายกันให้เมื่อยตุ้ม หาหนอนกินกันก่อนดีกว่าพวกเรา
ต่อมาไม่นานต้นไม้ใหญ่นั้นก็เกิดไฟไหม้ขึ้นจริงๆพายุอัคคีโหมกระหน่ำดังคำแนะนำของพญานกทุกประการควันและเปลวไฟพวยพุ่งลุกโพลงอย่างรุนแรง
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้หนีแล้วพวกเราโอ้ยร้อนร้อน
โอ้ยร้อนจัง บินไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย ไฟมันลามมาถึงปีกข้าแล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้ยข้าก็โดนเหมือนกันนะร้อน
บรรดาฝูงนกผู้ประมาทมิอาจบินหนีเพลิงไหม้ออกไปได้ถูกไฟคลอกร่วงหล่นสู่เปลวไฟถึงซึ่งความตายเป็นอันมาก ส่วนนกอื่นๆที่ย้ายตามพญานกมาก็เจอที่อยู่แห่งใหม่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มีต้นไม้ใหญ่ให้พักพิงเหมือนเดิม พญานกคอยดูแลความปลอดภัยให้ฝูงนกได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขจนสิ้นอายุขัย เมื่อฟังชาดกจนจบแล้วภิกษุก็เห็นทางธรรมเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมได้สำเร็จ
อ่าเป็นไงคะ จบไปแล้วนะคะ นิทานที่ครูให้รับชม สกุณาชาดก มีใครมีนิสัยเหมือนนกตัวนี้ไหมคะ อ่า ดีไหมคะ ก็ไม่ดีนะคะ เป็นคนหัวดื้อหัวรั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะมาว่าด้วยเรื่องของนิทานชาดกจากที่เรียนได้รับชมไปเมื่อกี้นะคะ นิทานชาดกคืออะไร เคยได้ยินกันไหมคะ นิทานชาดกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้ยินที่วัดใช่ไหม เวลาเราไปวัดแล้วมีพระเทศน์นะคะ พระเทศน์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเทศน์เป็น เอาชาดกเนี่ยมาเทศน์ให้ญาติโยมฟังนะคะ ในการเทศน์ ทีนี้นิทานชาดกคืออะไรล่ะ เขาบอกว่านิทานชาดกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่มีมาก่อนพุทธกาล พุทธกาลก็คือพุทธศักราชนั่นเองนะ ก่อนพุทธศักราชไปอีกนะ ซึ่งพุทธศักราชเนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์นะคะ พระโพธิสัตว์ หรือเป็นชีวประวัติในชาติก่อนนะคะ ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ พระพุทธเจ้าคือศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ เพราะฉะนั้นนิทานชาดกเนี่ยก็จะเป็นนิทานที่ มีเรื่องราวเนี่ยมาจากเรื่องจริงนั่นเอง เรื่องจริงของใครของพระพุทธเจ้านะคะ โดยบางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในสมัยที่พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ หรือเป็นชีวประวัติในชาติก่อนๆก่อนๆนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็คือสมัยที่ พระองค์เนี่ยบำเพ็ญบารมี เพื่อศัตรูนั่นเองนะคะ คือคนเราเนี่ย เรามีความศาสนาพุทธเรามีความเชื่อกันว่า เราได้มีการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ คนเราเนี่ยเกิดมาเป็นร้อยเป็นพันชาตินะคะ เวียนว่ายอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งพระพุทธองค์เองเนี่ยหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็มีการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันนะคะ โดยนิทานชาดกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระองค์ในชาติต่างๆนั่นเองนะคะ ที่พระองค์ได้ทรงเกิดมานั่นเองนะคะ ยังโลกมนุษย์ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก แต่มีความหมายแตกต่างจากนิทานที่เล่ากันทั่วไปก็คือชาดกนะคะ จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เน้นย้ำนะคะว่าชาดกจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องจริงจากชีวิตของพระพุทธเจ้านะคะ ที่ อาจจะเป็นเรื่องในชาติปัจจุบันที่พระองค์ท่านมาเกิดนะคะ หรือเป็นชาติก่อนหน้านั้นก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เรื่องราวพวกนี้ล้วนเกิดขึ้นจริงนะคะ แต่นิทาน แต่คำว่านิทานเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างคำว่านิทานกับชาดก ชาดกที่ทรงเล่านั้นมีนับพันเรื่องนะคะ ก็คือ พระองค์ได้เสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์นับพันชาติ ก็อย่างที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดเป็นร้อยเป็นพันชาตินั่นเองนะคะ พระพุทธองค์ก็เหมือนกัน โดยทรงเกิดเป็นมนุษย์บ้าง เป็นสัตว์บ้าง แต่ที่รู้จักกันโดยทั่วไปก็คือสิบชาติสุดท้าย ก่อนที่พระองค์จะ เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ที่จะมาตรัสรู้และนิพพานในชาติสุดท้ายนะคะ เราจึงเรียกกันว่าทศชาติชาดกนั่นเองนะคะ หรือ ชาดกสิบชาติสุดท้ายนั่นเองนะคะและชาติสุดท้ายที่สุดที่ทรงเกิดเป็นพระเวสสันดรอันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะคะแล้วจะมาตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็ได้มีการเกิดเป็นพระเวสสันดรนั่นเอง เลยเรียก ชาดกเรื่องนี้ว่าพระเวสสันดรชาดกนั่นเองก็เป็นเรื่องเล่าประวัติพระเวสสันดรครั้งเมื่อพระองค์เนี่ยเกิดเป็นพระเวสสันดรนะคะ ชาดกเนี่ยจะมีทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะคะอะไรบ้างนะคะมาดูกันอันแรกนิบาตชาดกนิบาตชาดกคืออะไรเป็นชาดกในพระไตรปิฎกอ่า เราเป็นชาวพุทธเราต้องรู้จักพระไตรปิฎกนะคะพระไตรปิฎกคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ประเภทที่สองคือปัญญาสชาติชาดกนะคะเป็นชาดกที่แต่งขึ้นจากนิทานนะคะพื้นเมืองไม่มีใน พระไตรปิฎกนะคะเน้นย้ำนะคะว่า เป็นชาดกที่แต่งขึ้นจากนิทานพื้นเมืองนะคะไม่มีในพระไตรปิฎกนะคะ ทีนี้องค์ประกอบของชาดกนะคะองค์ประกอบทุกเรื่องจะมีองค์ประกอบสามประเภทก็คือ ประเภทที่หนึ่งปารภเรื่องนะคะคือบทนำเรื่องหรืออุบัติเหตุ จะกล่าวถึงมูลเหตุ หรือที่มาของชาดกเรื่องนั้นนะคะ เช่นมหาเวสสันดรชาดกนะคะ ก็จะกล่าวถึงมูลเหตุว่า มีในเวสสันดรชาดกเนี่ยมีมูลเหตุในเรื่องของอะไรนะคะก็จะเล่าว่าอย่างพระเวสสันดรเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบำเพ็ญทานนั่นเองนะคะ องค์ประกอบที่สอง อดีตนิทานอดีตนิทานนะคะหรือชาดกหรือคำว่าชาดกก็ได้หมายถึงเรื่องราวนิทานที่พระพุทธองค์ตรัสเล่านะคะ อ่าตรัสเล่าก็คือเล่ามานานแล้วนั่นเองนะคะเพราะพระพระพุทธองค์เนี่ย มี ชีวิตมาก่อนพุทธกาลอีกนะคะก็คือได้ทรงเล่ามายาวนานแล้วนั่นเองนะคะองค์ประกอบที่สามก็คือประชุมชาดก ประชุมชาดกก็คือการประมวลชาดกเป็นเนื้อความสุดท้ายของชาดกกล่าวถึงบุคคลในชาดกนะคะคือผู้ใดที่กลับชาติเป็นใครบ้างในปัจจุบันนะคะทุกครั้งที่พระพุทธองค์เล่าเนี่ยมันก็จะมีคำต่อท้ายเช่นตัวละครในชาดกที่พระองค์ทรงเล่าเนี่ยพระองค์ก็จะบอกไว้เสมอว่ากลับชาติมาเป็นใครกลับชาติเกิดมาเป็นคนนี้คนนี้อันนี้เราเรียกว่าประชุมชาดกนั่นเองนะคะจะอยู่ตอนท้ายของชาดกทุกๆเรื่องนั่นเองนะคะ ทีนิทานชาดกอ่ะที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเรื่องของทศบารมีก็คือสิบชาติสุดท้ายนะคะของ พระพุทธเจ้านั่นเองก่อนที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะคะทรงเกิดมาสิบชาติสุดท้ายแต่จริงๆก่อนหน้านั้นก็คือเกิดมาแล้วมากมายนะคะแต่ที่พูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าทศบารมีก็คือบารมีที่พระโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญสิบประการในชาติต่างๆก็คือสิบประการในชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าและตรัสรู้นะคะก็คือชาติที่หนึ่งนะคะก็คือทรงเกิดเป็นพระเตมีนะคะก็จะบำเพ็ญในเรื่องของเนคขมมะบารมีนะคะ ชาติที่สองก็จะเป็นพระมหาชนกนะคะก็บำเพ็ญในเรื่องของวิริยะบารมีอ่ะอันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะคะเพราะครูเคยเปิดให้ดูแล้วนะคะเรื่องของวิริยะบารมีความภาคเพียรอะไรแบบนี้นะคะสามพระสุวรรณสาม ก็จะบำเพ็ญในเรื่องของเมตตาบารมีนะคะ สี่ พระเนมิราชนะคะ บำเพ็ญในเรื่องของอธิษฐานบารมีนะคะ ห้า พระมโหสถนะคะ จะบำเพ็ญในเรื่องของปัญญาบารมีนะคะ หก พระภูริทัต ก็จะบำเพ็ญในเรื่องของศีลบารมี เจ็ด พระจันทกุมารนะคะ จะบำเพ็ญในเรื่องของขันติบารมีนะคะ แปด พระนารทะ พระนารทะเนี่ยจะบำเพ็ญในเรื่องของอุเบกขาบารมีนะคะ เก้า พระวิทูล พระวิทูลเนี่ยจะบำเพ็ญในเรื่องของสัจจะบารมี และชาติสุดท้ายชาติที่สิบก็คือพระเวสสันดรเองบำเพ็ญเรื่องของทานบารมี แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและทรงตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปก็คือไม่มีเวียนว่ายตายเกิดแล้วเป็นชาติสุดท้ายนั่นเองนะคะ อ่า ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องของนิทานชาดกนะคะ หลังจากนี้ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ อ่า นักเรียนสงสัยตรงไหนนักเรียนสามารถไปย้อนชมต้นคลิปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาในส่วนของ นิทานชาดกเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เพราะว่านิทานชาดกเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเราจะหาได้เราไม่จำเป็นสมัยนี้เราไม่จำเป็นต้องไปหาข้อมูลที่วัดใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเราเนี่ยต้องไปดูในพระไตรปิฎกใช่ไหมคะ ในวัดไปฟังพระเทศน์ แต่สมัยปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลยนักเรียนสามารถสืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ต YouTube นะคะ ก็จะมีนะคะในส่วนของนิทานชาดกเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเลยนะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะในส่วนของนิทานชาดกเนี่ยก็แฝงไปด้วยข้อคิดคติสอนใจนั่นเองคติธรรมนะคะ สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะสำหรับ วันนี้ก็ไปดูในส่วนของใบงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย ศึกษานะคะ ศึกษานิทานชาดกนะคะ คนละหนึ่งเรื่องนะคะ โดยให้นักเรียนทำใส่ในกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วแบ่งครึ่งนะคะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ ข้างบนนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปประกอบ ในเรื่องชาดกที่นักเรียนเลือกมานะคะ เป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ให้นักเรียนวาดรูประบายสี ประกอบให้สวยงามนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียน เนื้อเรื่องนะคะ อธิบายเนื้อเรื่องชาดกที่นักเรียนไปศึกษามาเนี่ย ว่ามีเนื้อหาสาระอย่างไรหรือมีเนื้อเรื่องอย่างไรนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อคิดและคติสอนใจนะคะ นิทานเรื่องนิทานชาดกเรื่องนี้ สอนให้เรารู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ ให้รู้เรื่องอะไรบ้าง นะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมตกแต่งให้สวยงามนะคะ